ปอกกล้วยนะคะ ไว้ทำขนมกล้วยกันจ้า ถนอมอาหารนะคะ พยายามเลือกเส้นใยออกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ผ่าค่ะ ยีกล้วยเลยค่ะ แป้งเท้า1ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมันครึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวง เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลปี๊บ1ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ไตแดงครึ่งถ้วยนะคะ ไม่มีกลิ่นหอม นี่ค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวหยอดนะคะ นี่ค่ะ ใช้นี่คนนะคะ ทำเล็กน้อยไม่ต้องนวดอะไรมากมายนะคะ ไม่เน้นหวานค่ะ เมื่อแป้งเนียนแล้วนะคะ กล้วยลงเลยจ้า มะพร้าวขูดแช่ฟิตไว้ นี่ค่ะ ก็ได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ เตรียมห่อใบตองจ้า ห่อแบบที่1นะคะ นี่ค่ะ จับพับ พับนะคะ ก็ได้ห่ออย่างนี้1ห่อนะคะ นี่ค่ะ พร้อมนึ่งทานนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ
Wow.
นึ่งเสร็จแล้วค่ะ อ้าว เดี๋ยวมาดูความเหนียวของเนื้อนะจ๊ะ นี่ค่ะ โอ้ น่าทานมากๆค่ะ เนื้อเหนียวค่ะ